เสริมหน้าอกอย่างไรให้หน้าอกออกมานิ่มแล้วก็ดูไม่แข็งนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยซิลิโคนในรุ่นปัจจุบันก็จะมีความนิ่มค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็จะมีช่วงเวลาที่คนไข้เนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าอกของตัวเองเนี่ยมีความแข็งค่อนข้างมาก ว่าโดยปกติในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกหลังจากการผ่าตัดหน้าอกของคนไข้เนี่ยมักจะมีความแข็งมากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ หากเราเพิ่งเสริมเสร็จใหม่ๆเนี่ยแล้วหน้าอกรู้สึกแข็งหรือว่ารู้สึกใหญ่กว่าความต้องการ ก็จะเป็นจากการผ่าตัดมีกระบวนการอักเสบอยู่ ร่างกายก็เลยมีความแข็งหรือความบวมอยู่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติหลังจากการผ่าตัด แต่หากเลยเวลาไปแล้วในช่วงประมาณ สามถึงสี่ เดือนเป็นต้นไปเนี่ยกระบวนการอักเสบเริ่มหมดแล้ว แต่ว่าคนไข้รู้สึกนะครับว่าบริเวณหน้าอกเนี่ยยังมีความแข็งหรือความบวมอยู่ อันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องปกติ ก็แนะนำให้เข้ามาตรวจรักษากันก่อน เพื่อที่จะได้หาสาเหตุที่แท้จริงว่าการแข็งหรือการบวมเนี่ยเกิดจากอะไร โดยปกติเนี่ยสาเหตุหลักๆ ก็มักจะเกิดจากผังผืดหดรัด ผังผืดหดรัดเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอเวลานานถึงจะเกิดได้ โดยปกติบางครั้งอาจจะเกิดในช่วง หก เดือน หรือภายใน หนึ่ง ปีแรก การที่เกิดแล้วคนไข้ก็จะสามารถสังเกตได้ง่ายๆ เช่น หน้าอกแข็งขึ้น หรือหน้าอกเกิดการผิดรูปจากการหดรัดของตัวซิลิโคนมากขึ้น ลักษณะนี้เนี่ยหากเป็นผังผืดหดรัดจริง ก็จำเป็นจะต้องทำการผ่าตัดแก้ไข ก็แนะนำว่าเข้ามาตรวจรักษากันก่อน เพื่อจะได้เลือกวิธีการในการผ่าตัดที่เหมาะสมกับคนไข้นะครับ